สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอั๋น สายชิวเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม
กดหนึ่งยี่สิบ กดหนึ่ง
เป็นว่าอะไรพี่อ่ะ
กดหนึ่งยี่สิบ
มึงก็เลยกูจะเสือกทำไมเรื่องของกู เป็นว่าอะไร
กดหนึ่งยี่สิบปอร์ต
อะไรนะ ไอ้ไข่นวด ไอ้ไข่ไม่มีน้ำยา ไข่แห้ง ไข่ตู ไอ้ไข่เหลว
อืม
กูด่าเจ็บไหมพี่ต้นไม่เจ็บเนาะ <laughs> พี่ต้นมึงคิดดูพี่ต้นกูกูจัดฟันด้วยพี่ต้นมึงคิดดูดิได้ไปรูดอ่ะพี่ต้นมึงคิดดู
จะไปรูดอะไร
กูจัดฟันด้วยพี่
รูดหัวกล้วยกันเหรอ
Hot drop. Stay alert.
เต็มกับผมก็จะมีเหมือนกันเนี่ย
Got a gun.
โอ้ยแม่เย็ด เอาปืนไปดิ ไม่เยอะหรอกมันเอาปืนไปไง
Double kill.
เปิดกล่องไงเนี่ยแม่งเอาปืนไปหมดเลยได้อีก ต้องรอให้มันเปิดก่อนนะมันไม่เปิดไง ก็นึกว่ามันจะไปไงที่ไหนได้ไอ้เหี้ย รอเอาอยู่ อะไร ลงเลย
Triple kill.
มีตัวชิด
Quadra kill.
ทำไมเหนื่อย
Skill on cooldown.
ยังไม่หมดนะยังอยู่อยู่นะยังเหลืออีกนะเฮ้ยหลังหลังหลังเพื่อนหลัง
Skill on cooldown.
เดี๋ยวมึงทำไวเกินบางทีอ่ะ อ๋อ หาอยู่กูก็หาอยู่อยู่ไหนอยู่ไหน แต่เดี๋ยวจะรัดน้อง ก็ให้สไนกูมานี่นะ
Enemy spotted.
อืม มันตามไปหมดแล้ว เกี่ยวของไปหมดแล้วเนี่ย จะเล่นสไนน้อยเป็น จุ่ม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  อยากได้บาเลตวะนะ เห็นไหม เนี่ย ยิงไปยิงมาเป้าแม่งบานชิบหาย เออเป้ามันไม่นี่ เหมือนกับไอ้เนี่ยเหมือนกับไอ้ฟาร์มาสอะ ถ้าไม่มีของถ้าไม่มีของแต่งครบไม่น่าเล่นหรอก เป้ามันแตก น่าเล่นเลยนะ เรามาเปลี่ยนกับไอ้นี่พี่ไหม เอ เค ไหม เออมาเดี๋ยวตามเปลี่ยน
Enemy spotted. I need equipment. Good job.
ไหนวะ เพื่อนตายเหรอ เดี๋ยวไปชุบรอยก่อน ไม่เห็นนะมันกิน ตรงไหน ตู้ไหนตู้ชุบนี่ไหน
I need equipment. Capturing the revival point.
ผมโดนอีกที่หนึ่งไปแล้วไปแล้ว มันอยู่บนเคนนู่นน่ะ เสียงดังอยู่ ไปไม่ได้ หน้าเข้าได้เหมือนกันนะ เข้าวงไปเลย ไม่ไม่เข้าไปเลย ไอ้เนี่ยอีห่านี่ผมยิงไปตั้งเยอะแม่งไม่ตายสักทีเนี่ย
Thanks.
Dominating.
เนี่ยแมวกินคนที่อะไรเนี่ย ยิงแม่งกิ้งไปหลายรอบแล้วแม่งซ้ำไม่ได้สักที น่าระวังบนเทียนเหลืองเหมือนมีตรงเทียนเหลืองอยู่นะ น่าจะมีนะ เพราะว่าตอนที่พี่ยิงอีหานี่ล้มพอดีน่าจะโดนไม่น่าจะโดนในตัวเนี่ย ลงมาอย่าง ฮะ โอ้โห
โอ้โห มากันเยอะเกิน โอเคครับ
คนละตี้กันเลย
คลิปนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
มันอยู่ต่อ สมองพัง นี่ เดี๋ยวไปใช้มัน ทำไมอะ ฮะ ซึม